หลังจากที่ผมทำการขึ้นจันทันย่อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะได้แนวจันทันทั้งหมดเรียงตัวสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ท่านค่อยๆดูนะครับ ไม่มีจุดไหนที่เด้งขึ้นมาให้สะดุดตานะครับ มันจะ smooth แบบนี้เลยนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จเรื่องของงานโครงสร้างหลังคาแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะทำการขึ้นแปหลังคานะครับ ซึ่งผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จ เดี๋ยวผมจะลง detail เรื่องจันทันก่อนนะครับ จันทันนะครับที่วิ่งลงไปที่ท่านเห็นนะครับ จันทันหลักใช้เหล็กกล่องดำสี่คูณสี่นิ้ว ความหนา สองจุดสาม มิล จันทันย่อยเหล็กกล่องดำสี่คูณสองนิ้ว ความหนา หนึ่งจุดแปด มิล ระยะห่างของตัวจันทันนะครับจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ ถ้าใครที่จะติดตั้งพวกหลังคาเมทัลชีตหรือหลังคาเคลือบเซรามิก ระยะห่างของจันทันไม่ควรเกิน หนึ่ง เมตรนะครับ เพื่อความแข็งแรงเวลาที่เราขึ้นไปเดิน มันจะไม่เกิดการยวบตัว ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะระยะห่างที่มันมาก หนึ่ง มันจะเกิดการยวบเวลาเดิน ไม่สนิทเท้าพูดง่ายๆนะครับ แล้วมันจะมีเรื่องของแปหลังคาเข้ามาเกี่ยวด้วย เดี๋ยวผมจะลง detail ให้ฟังอีกที หลังจากที่ผมขึ้นแปหลังคาเสร็จนะครับ ว่าถ้าทำแบบนี้เวลาที่เราขึ้นไปเดิน เราไม่ต้องไปกังวลเลยว่าจะเหยียบตรงส่วนไหนของหลังคา คือท่านจะสามารถเดินเหยียบได้ทุกจุดเลย โดยที่ไม่ต้องกังวลเลย ไม่ว่าจะเป็นหลังคาเมทัลชีตหรือหลังคาเคลือบเซรามิกที่มีราคาค่อนข้างสูง เหยียบแบบไม่ต้องกลัวบุบเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเออหลังคามันจะเสียหาย ไม่ต้องเป็นเล็งหาแนวแปเพื่อให้มันเสียเวลาในการเดินบนหลังคา เวลาที่เราจะขึ้นไป service ต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกที หลังจากที่ผมขึ้นแปหลังคาเสร็จนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook บ้านสวนเศรษฐคุณนะครับ เพราะว่าในเพจจะให้ความรู้แบบเรียลไทม์นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะสร้างบ้านเองไม่ผิดหวังแน่นอนของฟรีครับผม